ก่อนก้าวขึ้นเวที ก็มีเรื่องให้คิดมากมาย แต่ต้องกองมันไว้ ตรงนั้น เพราะอาชีพเรานี้ มีชื่อว่าหมอลำอกสิช้ำน้ำตาสินอง ก็ต้องกองไว้หลังเวที โอละนอหมอลำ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  หมอลำมาแล้วจ้า ขึ้นหานกระจวดทันทีอยู่ใส่ FC เอาขอเสียงหน่อย
โอ้ยไม่ฟังเว้ย ไม่ฟังเว้ยออกไป
เอาเสียงอยู่ใส่ ป้ายไฟยกสูงสูง
ไม่ฟังเว้ยออกไป ไปเว้ย ไปเว้ยไปเว้ยออกไป ไป
ทุกคนคะ ใครยังอยากดูการแสดงของคณะเพลงพินิสารลำซิ่งขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นพินขอแรงพ่อแม่พี่น้องทุกคนช่วยไล่จิโกะพวกนี้ออกไปให้หน่อยได้ไหมคะ ออกไป
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
เอาละค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อกับคณะเพลงพินิสารลำซิ่งกันเลยค่ะ มา สาวๆหนุ่มๆใส่เอวหน่อยเร็ว ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็ห ปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพร นวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเหนื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ๊ยปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้อายเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่ออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ๊ยปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่ออกมานวดให้แน่โอ้ย กดจุดให้น้อง
มาดูหมอลำแล้วครับคุณลุง สนุกไหมครับ
ฉันเคยบอกไปแล้วไม่เหรอว่าฉันไม่ชอบ แล้วเธอเห็นบอกว่าชอบลิเกทำไมมาดูหมอลำอ่ะ
ผมก็ชอบศิลปะทุกแขนงนะครับ มันก็มีดีแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นหมอลำหรือว่าลิเก
ถ้าเธอชอบหมอลำนะเธอก็ดูไปแล้วกัน ส่วนฉันไม่ชอบ แล้วไม่คิดจะชอบด้วย